มีฉันที่รักเธอ
ครับผู้หญิงขี่รถมอเตอร์ไซค์ฝ่าไม้กั้นนะครับ ที่ตำบลแม่ทาอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ก็โชคดีอีกครั้งหนึ่งได้มาเจอรถไฟตามภาษาคนชอบรถไฟนะครับ ผมข้าราชการเลสซิ่งเวอร์ชัน2เจ้าของเดียวกับ youtube.com ข้าราชการเลสซิ่งนะครับ วันนี้ จะไป จังหวัดลำปางพอดีนะครับ ผ่านจุดตัด ทางรถไฟแถวแถว อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ ทางรถไฟสายเหนือตั้งแต่ช่วงจังหวัดลำปางถึงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยรถไฟมันจะไม่เยอะเท่าแถวแถวภาคกลางแถวแถวกรุงเทพ หรือภาคตะวันออกนะครับ รถไฟมันจะไม่ค่อยเยอะ มันถือว่าเป็นโชคดีนะครับของคนชอบรถไฟนะครับ แต่ บางคนอาจจะเฉยๆนะครับมาพอดีครับรถสินค้านะครับ รถไฟบรรทุกน้ำมันนะครับหัวรถจักรอัลสตอม 4113 นะครับบรรทุกถังน้ำมันนะครับ เป็นขบวนรถ บ้านป๊อกแป๊ก บ้านป๊อกแป๊กนะครับ ไปเชียงใหม่นะครับ อันนี้เป็นเชียงใหม่ไปบ้านป๊อกแป๊กนะครับ สลับลงมานะครับขนน้ำมันของบริษัทปตทนะครับ โชคดีครับ ถือว่าผมโชคดีมากเลย นะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กด Subscribe กดถูกใจ กดติดตามนะครับ ช่องเล็กๆ ของข้าราชการคนหนึ่งนะครับ รักรถไฟชอบการท่องเที่ยว ชอบการเดินทางครับ ขอขอบคุณมากที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ